แป๊บนึงนะ
ช่วยล่างได้ไหม
อะไรอ่ะ
ตรงไหนที่แตกเยอะพี่ ผม มาละล่าง
ชอบ อะไรนะ
กูยอมแล้วกูยอมแล้ว ไอ้เหี้ย cookie and cream ออกไป
โอ้โห
บอกแค่นี้
หมดเลย
แล้วผมเล่นแบบชิวๆเลยนะ
มึงเล่นแบบถอด
ได้
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันหล่นไปข้างล่างเหรอวะ
เนี่ยบล็อกโดนอยู่นี่
จริงควรจะถอย
ถามจริงๆเถอะ
จริงควรจะถอยแล้วเว้ย
ศูนย์รุ่นเหรอ
โอ้ตายแล้วแบบนั้นอ่ะ
โอเคศูนย์รุ่นปรับเปิดบัตร หรือเปล่า
Solo queue ไม่มีประโยชน์
กูโดนมัน ยิงอย่างเดียวเนี่ยไอ้ Drow Ranger เนี่ย
อ๋ออะไรน่ะ
เอ้าพี่ไม่ใส่3บอลเหรอ
แป๊บมันกดไม่ติดกดไม่ติด กดไม่ติด
กูเกือบตาย
พี่เดียเข้าป่าไปเลยก็ได้นะพี่ เพราะว่าอยู่เลนมัน
เที่ยวดิ
ไม่ได้อะไรอ่ะ
หมดแล้วหมดอย่าง
ได้ได้ พี่วอร์ดตรงนี้หมดเลย เฮ้ยมันมาเนี่ย
มาแล้วใครมาแล้วแป๊บนึงนะ
ช่วยล่างได้ไหม
อะไรอ่ะ
ออกกงได้ไงอ่ะพี่เห็นป่ะ
แล้วไปครอบอะไรอ่ะ
ช่วยล่างได้ไหม
เดี๋ยวกงมา
ไปไม่ไหว
โอ้กูจะไปยังไง
โอ้ my god เดินออกกงได้ไงวะ หรือกูกลางตากวะ มันอยู่ในกรงกันนะตอนแรกอ่ะ ไม่ใครเห็นเหมือนกูบ้างวะ
เปิดกรงโคตรโหด
ไม่มันอยู่ในกรงกันนะมันออกได้ไงวะ
เลยกูเปิดกรงแบบพิสดาร
เงียบเลยไอ้เหี้ย อย่างเงี้ยเงียบสนิทไม่มีเสียงเลยกิบเลยเงียบสนิท ขอเสียงหน่อย
ขอเสียง บริการรับฝากข้อความ
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้
ไม่มีแม้แต่ครับว่าสวยนี่ ไอเวน
บริการ
ตรงไหนที่แตกเยอะพี่ ผม มาละล่าง
ชอบ อะไรนะ
กูยอมแล้วไอ้เหี้ย cookie and cream ออกไป
โอ้โห
กูมึนเลย
ชอบคุกกี้ครีมด้วย
พอหลอกมาได้ไหม
ไปได้แต่ไม่มีเวล6อ่ะ
จะแป๊ก
เดี๋ยวเอานี่กัน
ป้องกันให้
ได้
มันแรงจริง
เหนื่อยเหลือเกินเกินจะทนไหว
ชอบ ใจเย็น มองไม่เห็นเทปไม่อยู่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  คือมันจะบังคับ
มันจะดึงเรื่อยๆเพื่อนมาแล้ว
มันหันหน้าอยู่ โอ้โหเพิ่งเกิดปะเนี่ย จะไม่ตายได้ไงกูถามจริงว้าว
ลากเทนบอสไปฝากเพื่อนอีก
ลาทุกตัวแบกด้วย เหี้ยอะไรของมึง
หัว โดดไม่ได้โดดไม่ได้ ดึงเชนบอสออกแล้ว โมเดลเข้าไป
โดนตันโดนตัน
ไม่ได้ไม่ได้
และไอ้ มึงมีเกิดไม่ใช่เหรอเริ่มไปไหนมาวะ ฮะ
อ้อมไกลเกิน เอาใหม่เอาใหม่ เฮีย
มึงมีเกิดแล้วไปไหนมา
ว่าเดินเข้า
มันอ้อมไกลมันอ้อมไกลไอเดีย
มึงอ้อมอย่างเงี้ยเหรอ
เอออ้อมเนี่ย
What the ไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
กูปวดหัว
ไม่รู้ เฮ้ยเดียเข้าอย่าเพิ่งดิ ไปเราต้องไปเข้าไอเดียแล้ว คนหนึ่งถอยคนหนึ่งเข้า มีนิดนั่นแหละ
โอ้ my god กูตายดีกว่า
ประทับใจ ตอนแรกบอกไม่เอา
เสียงมันเบา
ไม่มัน
มาก็เหี้ยละ
จ่าย BKB ไปแล้ว
นั่น BKB แล้ว คอย
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ เอ้า
มันใช้อันติหมดแล้วดอไม่มี BKB แล้ว
เอาไหมเอาไหมกูเข้าได้นะ
โอ้ยเฮียโดนสตัน
กำลังไปช่วย เช็คโรย โอ้โห ก็ยังคนละชั้นสเปคเซียเทป ปวดเหรอ ติดกรงตรงนั้นได้ไงวะ
โดนสโลว์โดนสโลว์เรื่อย
ตัดต้นไม้วะ กูที่โดกูที่โดไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ๆได้อยู่
ทำไมต้นไม้ต้นนี้หายไปวะ คลองเหรอ
ลอง
ยาวไหม มันเฮลเบิร์ดเทปอยู่เทป ถอยมาถอย
วาร์ปนะวาร์ปนะ
อ่ะปั๊บออกเลยปั๊บออกเลย
วาร์ปนะมันเกิดหมด ไก่
เฮ้ยมันไม่อยู่แล้วเฮ้ยมันไม่อยู่
เปิดแบบ300%อีกแล้ว
เอ้าเดินชนกงกูตายเอ้า
ลิด
ที่ไปก่อนที่ก่อนพี่นำร่องไว้
มึงไม่ทำเอสเซาหรอวะสามารถ
คิดอยู่กูยังไม่ได้ซื้อเก็บตังค์ไว้เอาปะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาแต่คือมึงต้องมีเอสเซานะอย่าง
โอเคไปนี่เลย
ปุ๋ยเลยนะ
เราคนเยอะกว่า
เดี๋ยวเก็บใบแบ็คไว้ก่อน
ต้องพี่คอ ไอเทปยิงโซโล่แล้วเอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่
ไหน
โอ้โหไม่ทัน
เอา
เลยเอาเลยม่วงม่วงม่วง
กูตกใจกูนึกว่า มันจะกระโดดข้ามรั้วอีก
ไม่ถึงเลย
ว่าไปได้นะฝั่งขวา
ฟังอามาส ก็ให้เทมผ้าดิ
เอ้า
มึงไหวไหมกูถามจริงๆเลย
ไม่ได้อ่าน
ไอ้สัตว์อยู่ด้วยกันมึงดูนี่แบบ เอามึงเปิดเลยฮะมัดเดี๋ยวแต่มึงค่อยๆขยับนะ
มันขยับยังไงดูมันเร่งเครื่อง เช็คโลตรงเช็คตรงนี้เนี่ย บอกไหมล่ะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้
เข้าอ่ะ
นะลูก
นะโอ้
โดนธนูน้อย
ไอเทปตายยังถอยเลยถอยเลย มันบายแบ็คหลายคนเหรอ กี่คนวะ
สองคนเดียว
ได้เก็บ BKB
There are some things you weren't meant to see.
เดี๋ยวกูขึ้นให้แล้วเดี๋ยวเข้าให้นะ เอาเทป เหี้ยที่คุยกันไว้คืออย่างนี้
เอามั่ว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  ได้แม็กสองคนไปจบ
เอาเฮ้ยมามันที่คุยกันไว้นี่นะ เราผิด
ตายดิครับผม
What the fuck
โดดไปหาปืน
น่าจะปัก ไหมครับหมายถึงอะไรเอ่ย
เร็วเร็วเร็วมาสิทุกคนจบกลาง ใต้สองฮัลโหล ประมาณปิงได้แล้วบอก
ได้แล้ว
บ้าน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  ไปไหม
ชิบหายละ
กลางจบกลางจบกลาง ต้นของนายที่เลนขวา มีบ้านช่วยหน่อยครับ
เย้ชนะแล้ว
สลีดี
ไม่มีเกิด
เอ้า แล้วมึงไม่มีเกิดแล้ว มึงเป็นมึงก็หน้าอะไรเห็ดสด
วิธีพระเอก
ช่วย แล้วจะ ไอเทป เอาอีกเหรอถอยมาถอยมา มันช่วย ว่า เวลากลาง skill 3เพื่อนจะไม่ค่อยเจอพวกตีไก่
มาเอาสมองกลับเลยมา เอ้ยโบดิมามัน
อุ้ย
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมจาน มามันมีเกิดไหมเหรอ
ไม่เจอ
อย่างนี้ตัวมัน เฮ้ย
อุ้ย เฮีย
กดไฟกูที เราจะเจอยิงบ้านพวก เหนื่อยเหลือเกิน
เฮ้ย ไม่คิดว่าเอง ไอ้ อะไรวะ น้องอุชัยวันเล่นไหมเนี่ย
ชนะเล่นเลยรออยู่
เฮ้ย
พี่ช่วยเขาด้วยผมไปทำเขาแพ้มา
เหรอ เขาเล่นกันดิ
ผมขอโทษ
เอาไอเทปไปแล้วเหรอ?